เข้ามาอีกแล้วนะคะ กับกระบะฟรีดาวน์บอกเลยว่าคันนี้รุ่นเก่ารุ่นเดอะแต่บอกเลยว่าเก่ามากๆนะคะ สวัสดีค่ะ อยู่กับน้องเตยรถสวยที่รถมือสองสมชายคาร์เซ็นเตอร์ชลบุรีอีกแล้วจ้ะวันนี้น้องเตยก็มารีวิวรถกระบะแคปบอกเลยว่ารุ่นเดอะจริงๆ รุ่นเก่าแต่บอกเลยว่าเก่ามากๆกับคันนี้เลยนะคะ isuzu รุ่นไฟตาตั้งโฉมไฟตาตั้งเนาะตัวนี้ปี 2011 นั่นเองนะคะ ตัวนี้ก็จะเป็นในรุ่นของ SLX นะคะ 2.5 เนาะ ตัวนี้เป็นเครื่อง 2.5 ปี 2011 นั่นเอง จะเป็นรุ่น SLX นะคะ Platinum เลยเนาะอะมาเดี๋ยวน้องเตยพาชมรีวิวรอบๆคันกันเลยไม่พูดเยอะอะ ตั้งแต่ในส่วนของด้านหน้าเลยนะคะ ไฟของเขาตัวนี้ก็จะเป็นโฉมไฟตาตั้งหรือไฟข้าวหลามตัดนั่นเองนะคะ บอกเลยว่าเดิมๆนะ ใหม่ใส่กิ๊กแบบนี้เลยนะ ในส่วนของด้านล่างเนาะมาพร้อมกับไฟตัดหมอกคู่ล่างด้วยนะคะ แล้วก็แต่งโครเมียมมาหล่อๆแบบนี้เลยนะ ในส่วนของกระจังหน้าจ้ะนะคะ เป็นโครเมียมเงาวิบวับแบบนี้เลยสภาพเดิมๆเลยเนาะ ตัวนี้สภาพดีเยี่ยมเลยพร้อมใช้งานนะคะ นี่ มาต่อในส่วนของด้านข้างกันจ้ะ ด้านข้างนะคะ ตัวนี้น้องเตยจัดทรงจัดสเปคมาให้เลย แถมให้เลยแม็กใหม่ยางใหม่แม็ก two-tone นะคะ ตัวนี้บอกเลยว่า เสริมหล่อมาให้พร้อมนะคะ ลูกค้าไม่ต้องทำอะไรเลย ขับออกไปใช้งานได้ยาวๆเลยเนาะมาต่อในส่วนของด้านข้างกันนะจ๊ะในส่วนของด้านข้างเนาะตัวนี้ก็เป็นโคมไฟ <laughs> ไม่ใช่โคมไฟ <laughs> ล่าสุดหลอนแล้วจ้ะนะคะ ตัวนี้กระจกมองข้างนะคะ มาพร้อมกับไฟเลี้ยวยังไม่พอนะ ยังไม่พอ บอกเลยว่ารุ่นนี้นะ หายากมากๆเนาะสีสวยมากนะคะ ตัวนี้เป็นสีบอลเทานะคะ ออกประกายทองหน่อยๆ กับรุ่นนี้นะหายากจริงๆเนาะเหลือคันนี้คันเดียวเลยนานๆจะเข้ามาทีเลยนะคะมาในส่วนของด้านท้าย จ้ะนะคะ ตัวนี้เนาะด้านท้ายของน้องนี้สภาพดีเยี่ยมแบบนี้เลยเนาะนี่นะคะ เครื่อง 2.5 DDI นั่นเองนี่ รุ่นนี้บอกเลยได้ไปไม่มีผิดหวังทั้งอึดทั้งทนสายดึกนี่ดึกดำบรรพ์ เก่าแต่ไม่เก่านะจ๊ะ มาต่อเดี๋ยวน้องเตยพาชมด้านในต่อ ในส่วนของด้านในมา รุ่นนี้ก็จะเป็น10 กว่าปีที่แล้วจะ20 ปีแล้วนะตอนนี้รุ่น10 กว่าปีเนาะก็ ภายในนะคะสำหรับรุ่น SLX ก็จะมาพร้อมกับกระจกไฟฟ้า2 บานนะคะ แล้วก็ในส่วนของด้านข้างเนาะกระจกมองข้างปรับไฟฟ้าเหมือนกันเลยเนาะรุ่นนี้นะคะ ได้ไปก็คือคุ้มมากสำหรับภายในนะคะ บอกเลยสภาพนางฟ้านะ นี่ ตัวนี้เป็นเบาะผ้ากำมะหยี่นะคะ นั่งสบายนิ่มๆแบบนี้เลย ขับใกล้ขับไกลสะดวกสบายมาก นะคะ ได้ไปคือคุ้มคุ้มจริงๆอะยังไม่บอกราคาเดี๋ยวน้องเตยพามาชมในส่วนของห้องเครื่องกันต่อนะคะ ภายในบอกเลย สภาพดีขนาดนี้ได้ไปไม่มีผิดหวังแน่นอนนะคะ มา เดี๋ยวตามน้องเตยมาชมในส่วนของ ห้องเครื่องกันต่อเลยนะ ชุบ มันจะมีสักคันไหมที่แบบฝากระโปรงเบาๆอะไรอย่างเงี้ย <laughs> ไม่มีนะจ๊ะ หนักมาก มาในส่วนของฝากระโปรงของเขาเริ่มกันเลย ให้ดูใกล้ๆนะคะเตยให้ดูใกล้ๆรีวิวให้ดูให้เห็นจะๆไปอะ น็อตไม่มีขยับน็อตเดิม เม็ดองเม็ดอาร์คเดิมๆจากโรงงานของแท้แน่นอนนะคะ นี่ไม่ว่าจะเป็นแผ่นกันความร้อนเดิมๆหมดเลยยางเยิง บอกเลยสภาพดีทุกอย่างเนาะตัวนี้นะคะดูแลให้เรียบร้อย เปลี่ยนถ่ายของเหลวไม่ว่าจะเป็นน้ำมันเครื่องน้ำมันเฟืองท้ายเปลี่ยนถ่ายให้พร้อมใช้งานแบตเตอรี่ลูกใหม่เนาะ แถมให้จุกๆนี่แผ่นเพจ ดูเลยให้ดูนะคะ คันหน้าเดิมๆหมด คันหน้าเดิมๆนะนี่เลย บอกเลยว่าได้คันนี้ไปไม่มีผิดหวังอย่างแน่นอนนะคะ นี่ ได้คันนี้ไปไม่มีผิดหวังอย่างแน่นอนอะให้ดูทั้งภายนอกภายในแล้วนะทุกซอกทุกมุมเลยเนาะอยากมาทดลองขับเข้ามาหาน้องเตยที่สาขาชลบุรีได้เลยนะคะอยู่ปากซอยบ้านเก่า12อำเภอพานทองจังหวัดชลบุรีอะคันนี้เปิดโปรอยู่ที่ 399,000 บาทเท่านั้นเริ่มต้นฟรีดาวไปเลยเนาะกับคันนี้นะคะใครหากระบะฟรีดาวอยู่เนาะ ต้องมาจัดคันนี้เลยนะคะรุ่นนี้ย้ำกันอีกทีกับคันนี้เนาะ isuzu นะคะ 2.5 SLX ปี 2011 เนาะราคา 399,000 เริ่มต้นฟรีดาวอยากได้คันนี้อยากเป็นเจ้าของคันนี้โทรหาน้องเตยได้ที่เบอร์ 0821489255 จ้า